สวัสดีครับ อยู่กับผม UNKNOWN PARTY วันนี้เราจะมาแกะกล่องสุ่มอีกแล้ว แต่วันนี้จะเป็นกล่องสุ่มจาก Nier Automata นะครับผม อันนี้เป็นงานจับฉลาก เป็นสแตปยาง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยว่าวันนี้เราจะได้อะไรบ้างนะครับผม
I am UNKNOWN Party ที่นี่พร้อมสร้างความสนุกทุกวันทุกคืนไม่มีหยุดไม่ว่าเกมของเล่นรีวิวมากมายอยากสนุกก็เข้ามาเลยจะไปทุกยุคให้ร้องอุปตาไม่ให้ยัน Yeah, สายคอนเทนต์แต่กดถ่าย story กันใส่หากระทิงโพดกันรัวรัวเสียงหัวเอาว่ากลบทุกปัญหาปลดล็อกใจเหมือนทนด่านทั่วชั่วแกสั่งให้ทั่ววดสายยกแก้วมานั่งล้อมวงฉันเลยกันน้ำมันแล้วใครมาคนเดียวก็ได้เพื่อนกลับบ้านเพราะวันนี้สดังเกินจอมือถือรับไหวไหม
ก่อนจะไปดู อันนี้คือกล่องมันกล่องหนึ่งเขาบอกมี 15 แบบนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 อ้าว 12 13 14 15 มันมี secret เป็น 2B แน่นอน ดูจากเงาแล้ว ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้น่าจะรู้นะว่ามันต้องเป็น 2B ตอนนี้ได้มาแค่ 6 กล่อง เดี๋ยวผมขอไปแกะข้างบนก่อนแล้วก็มาลุ้นกันว่าเราจะได้อะไรบ้างครับผมรอสักครู่นะครับ
A few moments later.
มาครับผมไปแกะข้างบนมาเรียบร้อย และเขาก็มีการที่เป็นฝากล่องอีกชั้นหนึ่งนะ เราก็มาเริ่มดูกันเลยดีกว่า ว่าอันแรกเราจะได้อะไรมาครับผมฟืบวิโอ้โหเดโวล่าได้เดโวล่ามาครับผม เป็นบอสช่วงแรกๆมั้งเขาจะมีฝาแฝดเนี่ยเป็น2คนเดโวล่ากับโพโพล่าเป็นผมตรงกับผมหยิกเขาจะเป็นบอสช่วงแรกๆเลยนะ มีแค่นี้โอเค กล่องแรกผ่านไป เรามาดูกล่องต่อไปกันดีกว่า ขอ secret ตัวเดียวเอาถือว่าที่ซื้อทั้งหมดเนี่ยคุ้มเลยนะถ้าได้ secret นะ แต่มันจะได้หรือเปล่า เจ A2 โอเคถือได้ A2 ก็ถือว่าไม่เกลือแล้วเพราะว่าเป็นตัวที่ผมอยากได้ลองจาก 2B นะเพราะว่าโอกาส secret อ่ะมันทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันยากอยู่แล้วใช่ไหมแต่แค่ได้หัวแดงหัวอันนี้เป็นโอเปอเรเตอร์กับ A2 ก็โอเคตอนนี้ไอตัวที่ไม่อยากได้ยังไม่ออกมานะกล่องที่3 ฟึบเขาล็อกหลายชั้นเหลือเกิน ฟึบของที่3ฟึบ ยังไม่รู้ครับผมเป็นกระดาษ ฟึบโอ้โหโพโพล่ามาแล้วครบแล้วครับผม ได้แฝดอันนี้ก็ถือว่าโอเคไม่เกลือเลย เพราะว่ามันต้องมาคู่กันอยู่แล้วถ้ามันมาคู่ก็ถือว่า โอเคเรียบร้อย กล่องที่4ยังไม่ซ้ำเลยนะก็ถือว่าแสดงว่าโอกาสที่ไอ้พวกเนี้ยมันมาเป็นเซตเดียวกันถ้ามันมาเป็นเซตเดียวกันอ่ะ มันโอกาสไม่ซ้ำแต่อยู่ที่ว่าที่เหลือเราจะได้อะไรเฮ้ย โอ้โหเห็นหัวขาวๆได้ 9S ตัวที่ไม่อยากได้เลย เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบอยู่แล้วผม 9S ไป สองกล่องสุดท้าย จะได้อะไร Secret เถอะแม่เจ้าโว้ย Secret เถอะแม่เจ้าโว้ย โอเปอเรเตอร์ โอเคโอเปอเรเตอร์210เอาถ้าเกิดว่า อ่ะกล่องสุดท้าย เรามาลุ้นกัน Secret หรือไม่ Secret Secret จะแตกไหม Secret จะแตกไหม ไม่เคยได้ Secret อะไรกับเขาเลยไม่ว่าจะสุ่มอะไรรอบที่แล้วก็ดันโอ้โหโดนแบบ เกลือแบบอภิมหาเกลือจริงๆรอบนี้ขอจึ้งจึ้งหน่อยขอจึ้งจึ้งหน่อย เอาวะเอาวะอุ๊ยอุ๊ยโอ้โห โอ้โห สัมผัสนี้ เฮ้ย 9S ว้าว แม่งเอ้ยซ้ำ ได้ 9S ซ้ำ สรุป ก็โอเคไม่เกลือมาก เกลือนิดหน่อย เพราะว่าได้ดั่งใจมาได้ A2 มาก็โอเค เพราะในเรื่องผมจะชอบ A2 กับ 2B ไอ้พวกศัตรูนี่ก็ ไม่ได้มีความทรงจำเท่าไหร่แต่ก็ชอบอยู่ โอเปอเรเตอร์ก็ชอบอยู่ นี่ ส่วน 9S เราก็จะตัดทิ้งมันไปนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้ ตัว strap มันก็ดูสวยดีนะ ไม่เล็กไม่ใหญ่มีตัวเราสามารถเอาไปเป็นชามได้นะไปร้อยรวมกันเยอะๆแล้วก็มีที่แขวนสำหรับอยากใครอยากแขวนกระเป๋าแขวนโทรศัพท์ก็ได้นะ มันเป็นงานจับฉลากเก่าแล้วใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผม ก็ไม่มีอะไรละได้ 9S มา2ตัวก็จะร้องอยู่แล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันวัน นี้ก็ขอตัวไปทำใจกับ 9S 2อันก่อนเครียดเลยได้อันไหนเบิ้ลไม่เบิ้ลดันไปได้ 9S เบิ้ลอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย